เออโอ้ยเครียดเลย โอ้ขอบคุณมากครับน้องชายพี่ โอเคครับก็วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม ทำสวนหรือว่า map Hell Garden อีกเช่นเคยแล้วกันนะครับเป็นรอบที่สองแล้วนะที่มาทำนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรเหมือนกันในคลิปนี้ก็นั่นแหละนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะมาทำนะวันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันจะทำอะไรดีแต่ทุยพูดแบบสิแต่มีไข่สองใบนี้ที่เออเขาเรียกอะไรที่ยังไม่ได้แบบไม่ได้ปลูกนะ ไม่ได้ปลูกว่าจะฟักไม่ได้ฟักนะผมก็เลยมาทำคลิปฟักไข่เลยแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวทำคลิป เอาพวกแบบของมาใส่แลกในอีเวนต์ผึ้งด้วยแล้วกันนะซึ่งนั่นแหละนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามนิดหนึ่งนะผมคาดว่าคลิปนี้ก็น่าจะไม่ถึงสิบนาทีหรอกถ้าให้เดานะก็จะประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีอะอะเดาไปไม่ถึงสิบนาทีหรอกเพราะผมไม่รู้จะทำอะไรจริงๆในสวนนะน่าจะเก็บของไปขายนะเออนะครับก็โอเคครับก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะถ้าพร้อมรับชมคลิปกันแล้วก็ ไปกันเลยกันแล้วกันนะครับ let's go ครับ โอเคครับผมก็นั่นแหละนะก็นั่นแหละในสวนของผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็โอ้ สวนของฉันที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ผลผลิตต่างๆยัวเยี้ยเต็มไปหมดเลย ผมเดาว่าถ้าในทั้งหมดเนี่ยเอาไปขายก็น่าจะรวยแหละเนาะซึ่งโอเคครับเรามาอยู่กับเขาเรียกอะไรนะเอ่อ สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้พระเอกหลักของเรื่องตอนนี้เลยก็น่าจะเป็นอันนี้แหละเขาเรียกอะไรนะ แป๊บนึงนะผมขอย้ายไอ้กล่องบ้านี่ก่อนมันเกะกะย้ายได้ปะ ย้ายไม่ได้ด้วย โอเคเดี๋ยวเราย้ายกันเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาใช้อันนี้ไข่บ้านนี่กันเลยแล้วกันนะครับโอเคครับโอเคกดเลย นี่ ฟักไข่กันนะครับเออ ปึ๊บตัวแรกได้เป็นผึ้งปีกทองเลยซึ่งผมไม่หวังอะไรเยอะละกับไอเนี้ยนะผมเพราะมันมีเอ่อผึ้งดิสโก้นะก็เป็นแพ็คจากอันนี้นะซึ่งเอ่อไม่หวังอะไรเยอะขอผึ้งดิสโก้ตัวเดียวพอผมได้ผึ้งดิสโก้นี่ผมก็พอใจละหลับฝันผมหลับฝันหวานละเออ ซึ่งวิธีการหาไข่ฟรีก็เผื่อใครไม่รู้นะเราต้องทำ quest จากหมีน้ำผึ้งตัวนี้นะซึ่งแบบ แม่งแบบมีแต่ quest ที่ผมไม่มีต้นมันด้วยซ้ำก็คือมะเขือเทศน้ำผึ้งนะซึ่งแบบ กูจะหาจากไหนวะเออนั่นแหละนะครับซึ่งอีเวนต์ไอหมีผึ้งเนี่ยมันก็จะสุ่มของให้เรานะว่ามันมีอะไรบ้างแต่น่าจะมีไข่แล้วก็ seed ต่างๆนานาเพียบเลยแล้วก็กล่องเปิดอันนี้นะประมาณนี้ในอีเวนต์นี้นะที่อัปเดตมา แล้วก็วันนี้ เกมจะอัปเดตแล้วนะครับผมอีกสี่ชั่วโมงเกมก็จะอัปเดตแล้วก็นั่นแหละผมก็อาจจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งตอนเกมใกล้อัปเดตเนาะเราเปิดอีกไข่กันเลยแล้วกันทั้งนั้นนะ อึ๊บอืมผึ้งขาวผีเสื้อ โอกาสเท่าไหร่เอ่ยถือว่าดวงดีปะไอตัวนี้โอกาส หนึ่งจุดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเป็นถือว่าเป็นตัวกากเลยไหมก็เก็บไว้แล้วกันเผื่อมีคนอยากได้นะเออใครอยากได้ก็ทักมาบอกเลยพี่พี่ผมอยากได้พี่ผมอยากได้ครับพี่พิมพ์มาเลย พิมพ์มาเลยพี่พี่ผมอยากได้ครับพี่พี่ผมอยากได้ครับพี่เออพิมพ์มาพร้อมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะใครที่ เป็นผู้ติดตามเก่าก็ฝากกดไลค์แล้วก็เม้นใต้ stream ใต้คลิปนี้แหละเออเม้นใต้คลิปเลยช่วยกันเม้นเยอะๆกระทืบไลค์กระทืบแรงๆกระทืบเยอะๆกดแค่คนละครั้งกระทืบแค่ครั้งเดียวพอไม่ต้องกระทืบสองครั้งเออเข้าใจไหม เออนะครับใครที่อยากได้ก็ เขียนชื่อไว้ใต้ stream เลยเขียนชื่อนี่นี่พี่พี่ผมอยากได้เออผมอยากได้ไอ้ผีเสื้อผมอยากได้ มันคือผีเสื้อใช่ไหมมันคือเออผมอยากได้ผึ้งสีขาวตัวเนี้ยครับพี่เออหรือไม่ก็แบบพี่พี่ผมอยากได้ผึ้งทอง ผึ้งทองอยู่ไหนวะ ไม่เกี่ยว พี่พี่ผมอยากได้ผึ้งทองครับซึ่งผึ้งทองอยู่ไหนวะนึงขอหาผึ้งทองแป๊บ ตัดแป๊บตากล้อง โอเคเจอละ นี่นะครับหรือใครอยากได้ผึ้งสีทองผึ้งปีกทองตัวนี้ก็เม้นบอกใต้ stream ใต้ stream เลยละใต้คลิปเหมือนกันเม้นบอกใต้คลิปทิ้งชื่อไว้ฝากกระทืบไลค์ให้กันด้วยฝากกดกระทืบกดติดตามให้ด้วยพูดอะไรของผมเนี่ยเออนะผมก็ใครอยากได้ก็พิมพ์ทักมาบอกเลยว่า พิมพ์ใต้ stream แหละเออใต้ เอาคำว่า stream ออกมาจากสมองโยน อืม นั่นแหละ ใครอยากได้ก็เม้นบอกเลยนะครับทิ้งชื่อไปด้วยนั่นแหละ ซึ่งนั่นแหละนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเดี๋ยวผมไปหาเก็บผลในสวนมาขายแล้วกันมาดูว่าเราจะได้เงินสักกี่บาทเชียวนะครับซึ่งตอนนี้ของขี้เกลือขายนะครับเดี๋ยวเราไปดูไข่ว่าอะไรขายนะครับโอ้โหขาวจั๊วขาวขนาดนี้คือไม่ต้องไปดูละนะครับโอเคเราก็ส่วนของในสวนนี่เดี๋ยวเราทำการเก็บแล้วก็ไปย่อยเป็นน้ำผึ้งรอแบบรอแลกของเลยแล้วกันนะซึ่งนั่นแหละนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บผลไม้น้ำผึ้งเอาไปอันนั้นเลยแล้วกันซึ่งวิธีการเก็บง่ายๆนะครับนี่ใช้เครื่องนี้แหละวิธีการเก็บง่ายๆนะครับง่ายๆเลยอ่าสแกนโลด อ่านี่เต็มเลยเห็นไหม เก็บมันเก็บให้อัตโนมัติด้วยถือว่าดีมากๆเลยนะครับซึ่งเราสามารถผมแนะนำว่าไอ้พวกกล้วยเนี่ย โละทิ้งเลยก็ได้นะเพราะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับวิธีการหาวิธีการเก็บแบบให้คุ้มทีเดียวสแกนเลยกลางต้น นี่เต็มเลย โอเคประมาณนี้ส่วนอันนี้ผมปล่อยไปแล้วกัน โอเคพอได้เอ่มอันนี้ประมาณนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราไป ยัดน้ำผึ้งแลกเป็นน้ำผึ้งเก็บไว้เลยแล้วกันนะซึ่งเราเก็บรอมะเขือเทศมานะเพื่อไม่ให้คลิปเสียเวลาเราก็จะเร่ง speed คลิปกันเลยแล้วกันนะก็จะเอาผลน้ำผึ้งไอ้พวกบ้านี่ไปใส่ให้หมดเลยแล้วกันนะโอเคครับ โอเคครับผมไปเลยแล้วกัน Let's go ครับดูเร่ง speed นะผมไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค ก็ตัดไปอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันก็คือ เอิ่ม ผมก็ได้มา ผมก็ได้น้ำผึ้งมาเป็นจำนวน เอิ่ม โอเค ผมได้น้ำผึ้งมาเป็นจำนวน สองร้อยสิบสาม นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เยอะมากๆเลยนะ นี่ยังเก็บไม่หมดส่วนนะ ยังไม่ ยังไม่หมดนะ น่าจะยังเหลือตรงโซนแถบๆ น่าจะยังเหลือต้นมะพร้าว แล้วก็ต้นแถวๆฟากนี้อยู่นะ ที่เรายังไม่ได้เก็บนะ เราเก็บแค่ในละแวกสวนตรงนี้นะ เรายังไม่ได้เก็บฟากนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเก็บทีหลังแล้วกัน รอแบบ ก็ไหนๆก็ไหนๆละ อีเวนต์ก็ใกล้จะมาละ อีเวนต์ผึ้งก็อีกประมาณ ห้า นาทีก็จะมาละนะผม เพราะตอนนี้ก็คือเวลา โทรศัพท์อยู่ไหน ตอนนี้เวลาก็คือ สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ ซึ่งนั่นแหละนะครับ เราสามารถรออีเวนต์ได้อีก ห้า นาทีนะ เดี๋ยวเรารออีเวนต์ ห้า นาที แล้วก็เดี๋ยวเราตัดมาตอนที่อีเวนต์มาเลยแล้วกันนะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ ตัดภาพครับ ไป เราตัดไปเลยแล้วกันนะครับ ง่ายดีนะครับ จับไป เย้มาแล้ว อีเวนต์มาแล้ว ตอนแรกบอกคลิป ประมาณ สิบ นาที ตอนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจละ ขอให้มันไม่เกิน ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีผมก็โอเคแล้ว เฮ้ย ไข่ผึ้งมาใหม่อุ้ย สงสัยมีคลิปหน้า สงสัยมีคลิปต่อไป สงสัย โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วสุ่ม seed pack เลยแล้วกันนะ เพราะว่าเราก็ได้เนาะ เผื่อได้ เผื่อได้ ได้กลางไลฟ์นี่เราจะเฮกัน อืม เอ้ย กลางไลฟ์อีกแล้ว อืม นี่นะครับ ความเป็นจริงของ seed pack หวานเจี๊ยบ อืม โอ้ย หวานเจี๊ยบ หวานมาก หวานไหมล่ะมึง โอ้ยหวานขึ้นตาผมบอกเลย หวานขนาดนี้ หวานขนาดนี้หวานหวานแบบหวานขึ้นตา อ่ะเราวางไข่ไว้ตรงนี้ แล้วเราไปดู shop ด้วยว่า shop อะไรขายนะ นะครับ ก่อนที่เราจะจากลาในวันนี้ก็เอิ่ม ไม่มีอะไรอ่ะ รออีเวนต์ผึ้งหมดเดี๋ยวผมมาเก็บเกี่ยวนะครับ ซึ่ง วิธีการรอของผมก็ เอ่ออันนี้ปล่อยไปครับ วิธีการรอของผมง่ายๆครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่อีเวนต์ผึ้งใกล้จะหมดเลยแล้วกันนะเหลือประมาณห้านาทีหรือไม่ก็ ผมเจออะไรที่มันดูมหัศจรรย์จริงๆ ผมจะตัดกลับมานะ ก็โอเคครับไปกันเลยแล้วกันนะผมเพื่อไม่ให้เกินการเสียเวลานะ ไปเลย อ่าอีเวนต์จะจบแล้ว ขอให้ seed ดีๆมาตอนปิดเถอะ ตอนปิดผมจะได้ ผมจะได้ของดีๆกับชาวบ้านชาวช่องเขาสักทีเถอะเบื่อละ โอเค เร็วอีกสิบวิสุดท้ายอีเวนต์จะหมดแล้ว ซึ่งของใน shop เนี่ยผมเหมาหมดแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นไปเนาะส่วน seed pack ก็สุ่มไปที่เรียบร้อยนะ โอเค shop รีเรียบร้อย แล้วก็อีเวนต์ก็หมดเป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง shop ของขายก็คือ โคตรตูดเลย ฟังไม่ผิดหรอกโคตรตูดเลย ก็นั่นแหละ คลิปนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วเนาะก็นั่นแหละนะครับเฮ้ยไม่ใช่สวนไม่ใช่สวนชั้นนี่สวนชั้นต่างหาก คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ผมไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละน่าจะไม่มีอะไรต่อละคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับ ไปละฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ